โอ้ มาแล้ว คืออะไรนี่
เออนั่นแหละ ไป
ไปตั้งค่าอ้าวไม่ตั้งค่าก่อนนะ
โอเค
อู้ กด E
เออไป
กดเก็บไงเก็บเห็นได้เลย
ก็ไปเอาหินก่อนไปเอาหินก่อนมันมีหินบอกอยู่ตรงแมปอะ
โอ้ย
กดแท็บใช้หิน
โอ้เจ็บตังเปิดกล่องโอ้
กดแท็บก็กด
my god
เมนูขึ้นมา
อะไรหินนะ
แล้วก็หินไปตีต้นไม้พี่อะ
ไหนหิน
มันมีหินบอกอยู่ตรงแมปอะ
อยู่ไหน
มันไม่มีบอกตรงแผนที่อะกลมๆฟ้าๆอะ
ไม่มี พอมึงเก็บไปปุ๊บของกูหายไปเลยอ่ะ
ไม่มีเหรออันนี้ไป อ่าอันนี้ไป เก็บโยนไงวะ
โอ้
ได้ยัง
ได้แล้ว กดแท็บ โอ้
มาตีไม้มาตีไม้มาตีไม้ ดูหาหินกันนี่เห็ดเก็บได้บนพื้น เอาไปทำมันนั่นได้ทำซุป กลางคืนซอมบี้มานะ
มีซอมบี้ด้วย
เออ คล้ายๆ Minecraft อะแต่มันคนละเกมอะ
ออกมานะครับโต๊ะเหรอ
อันนี้ถ่านหินก็มี ไอ้พวกเห็ดนี่กินได้เลยหรือไม่ก็จะเอาอันนั้นก็ได้แบบสร้างถ้วยอะไรเงี้ย
มี player damage ป่ะ
มีดิ ลองดูป่ะ
มา ลองดิ
หิวแล้วอะ เออทุบทุบไป ทุบทิ้งได้ อุ้ยเฮ็ดโดนกูเจ็บไอสัตว์ <laughs> ยังโดนเดี๋ยว เออข้าววอน ไอ้กูเจอขวานมาดิ นี่โชคดีว่ะเปิดมาเจอขวานเลย
อุ้ย
<laughs> ดูขวานนี้แรงจัดนี่ เฮ้ยนู่นแผนที่เรือเห็นปะเห็นในแมปปะ ไอ้นั้นต้องใช้รู้สึกว่าต้องใช้บางอย่าง นี่ไล่ฟาดวัวมาดิซาดิสอำมหิต นี่แน่ตาย <laughs>
Start Battle คืออะไร เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่ากด
<laughs> เรากดไปแล้ว
นั่นไงเฮียมาเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอามาล่ะเอามาล่ะ
โอ้ย
เอามาล่ะ เอามาล่ะ เอ้ย
วิ่งวนเป็นวงกลมวิ่งวนวงกลม สู้ได้ เออวิ่งเป็นวงกลมแล้วก็ตีมันเอามือตีนี่ นี่ไอ้เฟิร์สออกไอ้เฟิร์สออก โอ้ยหูดับหูดับ เฟิร์สเฟิร์สหูดับหูดับ
หน้าแดงแล้วกูหน้าแดงแล้ว เอ้ย
โอเคล้มล้มล้ม เฮ้ยมีของมีของ อะไรเนี่ยนม
เฮ้ย ตัวอะไร
เฟิร์สมากินของก่อนจะตายแล้วเนี่ย
ตัวอะไร ไดโนเสาร์
อ๋อมันเป็นไดโนเสาร์เป็นตัวแย้ตัวเล็ก
เฮ้ย
ไอ้หนีเฟิร์สนี่มัน golem หนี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  โอ้ยกูจะตายอีกแล้ว โอ้ยเฟิร์สรอชุบกูเลย กูจะตายแล้ว
เฮ้ยมันมาทางนี้
อืมนี่ไงมา เปิด <laughs> จะตายแล้ว ยากบอกเลยเกมมันตีนเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยวมันตาย
เฮ้ยมัน
<laughs>
<laughs> ไอ้เฟิร์สตายเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบกูตัวเองให้รอดก่อนแป๊บนึงโอ้ยเห็ดเหลืองกินกินแล้วหายเหนื่อยเฉยโอเคสีแดงกินได้ โอเคแล้วครึ่งหนึ่ง
เฮียมันมีท่านารูโตะด้วยเมื่อกี้
ดีดีดีกูชุบก่อน โฮอีต้องโฮอี โอเคโฮแล้วโฮแล้วโฮอยู่มา
โอ้
วิ่งเป็นวงกลม วิ่งเป็นวงกลมวิ่งเป็นวงกลม
เอาหินมันอยู่ไหนเนี่ย
วิ่งเป็นวงกลมวิ่งเป็นวงกลมวิ่งเป็นวงกลมอุ้ยโกเลมโยนใส่หน้ากูเปิด หนีไหมหนีไหม
หล่อเหี้ยเลย
ไปแถวเรือไป มีบอกอยู่อะบนแผนที่อะ
โอเค
เฮ้ยแล้วโต๊ะคราฟมาไงเนี่ยเฮ้ยอะไรอะทำไมมาตั้งพื้นอย่างเงี้ย โอ้ตายเฟิร์ส
ไอ้เหี้ย ตัว
26 วิชุบกูด้วย
ตัวแตกต่อหน้ากูเลย อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันแคมป์
เฮ้ยทำไมมันแคมป์อ่ะ
โอเคชุบได้ชุบได้ชุบได้แต่มันจะเข้าไปได้ไหมก่อน อ้ามันทุบอะไรอะ โอเคต้องรอก่อนใช่ไหมแล้วก็รอ เก็บได้นะเพราะนั้นเก็บพลางเออเก็บมาเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหชี
เอ้าทำไมโต๊ะค้ามีเยอะจังวะอะไรอะ กูเตรียมแลนเลยครับเตรียมแลนเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แลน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  โอ้ยเจ็บเฟิร์สอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่บนเขา
อ๋อโอเคโอเคเจอละ
โอ้เจอกองโอเค อุ้ยเจอดาบรองเท้าห่าน
โอ้ยสวยสวยสวย อุ้ยกล่องนี้กูได้ยาว่ะ
โอ้ไม้ โคตรเยอะเลย
อุ้ยเลือดกูเพิ่มขึ้น เลือดกูเป็น 110ละ
อุ้ยเฮียอะไรวิ่งมาวะเฮ้ยคนว้าว
อะไรอะ
กูโดนวิ่งชาร์จไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยกูเชื่อมึงวิ่งมาไอ้สัตว์เลย
บ้านอะไรครับเนี่ยไอ้เฟิร์ส
ก็ มาดิกูขาดตัง5 บาทเปิดกล่องอ่ะ
บ้านนี้หรือเปล่าเนี่ยที่มึงเปิดเมื่อกี้
เออ มาดิดาบกูแรงนะดาบ
ไหนเนี่ย ไอ้ตัวเหี้ยที่ตามกูอยู่เนี่ย
ตีมอนอยู่ ดาบกูแรง
อุ้ยมาดิ
ดาบกูแรงดาบกูแรง
มาดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
เฮ้ยโกเลมโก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 
มึงจะตีกูอย่างนี้ไม่ได้
โกเลมฆ่าไม่ได้เหรอกูถามจริง
ฆ่าได้นะรู้สึกว่าต้องโดดตีหัวมัน มั้งนะ
โอ้
กูจำไม่ได้ละลืม
โอ้ยโกเลม ว้าว
อุ้ยจิ๋วจุกมาดีจุกมาดีโยนกระดูกเหรอมาดีกูหลบได้มาดีมาดีแก
กูมาท่าเรือแล้วอะ เสียงอะไรวะโอ้ยโกเลม ต้องกระโดดตีใช่ไหม
เอาอะไรวะนั่น
เจอกูไอ้เหี้ย
มั้งนะรู้สึกว่าโดดตีหัวได้ มันมีดาบใช่ปะ
เออ
โดดขึ้นอยู่บนหัวมันอะแล้วก็ฟาด
เอ้ยตายแตกหนึ่ง
เออลุมกับทืบเออ
เอ้ ยเฮ้ย เอ้ย
อีกตัวนึงไม่อีกตัวตัวเสือก อุ้ยตีนเอง
<laughs> ปิง
โอเคถึงท่าเรือแล้ว อ้าวกูใช้ตังค์เหรอ โอเคเปิดไปอ่ะเฟิร์สอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอามึงมีตังค์ไม่ใช่เหรอมึงมีตังค์บ้างไหม
มีอยู่40 บาท
อ๋อนี่ไงไอ้ขาวๆฟ้าๆนี่คือต้องใช้
คาบเหรอ
แต่ตอนนี้กูจะตายละ มีอะไรกินบ้างวะ
ใช้วูด 15
มีเห็ดมีอะไรกินมะ
เรียบร้อย มี กดทิ้งไงอ่ะ
ตั้งของค้าไว้ดีนะ กดคลิกโยนปกติเลยโอ้สวย โอเค ไปอยู่เรือดีกว่า
เอานี่เห็ด3 อัน
เฮ้ยตรงนี้ไงอีมันมีแผนที่อยู่แล้วนี่เอ้าแล้วทำไมกูไม่ใช้วะ
หุ้ยอะไร
เว้ย กูจะตายแล้วเอาเห็ดก่อน
เนี่ยเห็ดนี่เห็ด
ไหนวะอ้าวเข้าตัวมึงละ
อ้าว แวะไป โอ้ยเฮีย
วายไอ้พวกกิกกี้มามันโดดตามขึ้นมาด้วย
ปักไฟมอนไม่เกิดปะเหมือนไมครับเลย
โอ้ไม่ใช่ไม่ชัวร์เลยไม่รู้ เพิร์ด <laughs> ไอ้พวกที่นั่งตามอยู่ได้ไอ้พวกกีกี้
โอ้โหเหี้ยดอกไม้ what the fuck เฮ้ย อะไรอยู่อะไรอยู่
โบ๊ท map ไม่ต้องแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูเจอ map กูเจอโบ๊ทละเรียบร้อย
โอ้โหแม่งเดินอยู่ใต้น้ำ โอ้ my god
ใช้ไงวะ
เฮ้ย จับขึ้น เฮ้ย ฮะ หู อืม เอา อย่ากูจะกู โอ้
อยู่ไหนเนี่ย
เออหมา เอาเดี๋ยวกูสแปมอะ
เออมากูช่วยโอ้โหสามตัวงั้นเลยเหรอ มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย อุ้ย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 ตายคู่ได้จบนะตายคู่จบนะ
โอ้
โอ้ยกูจะตายแล้ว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 
<laughs>
ไม่มีอะไรกินด้วยไอ้เหี้ย
กูเป็นทีโพสไปแล้ว
โอ้ยกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยแตก
เออ
อ้าวแสดงว่าจบปะดิอย่างนี้เรียบร้อย
<laughs>
จบ <laughs> ต้องเล่นใหม่
โอ้ย เกมเหี้ยวะเนี่ย
<laughs> เป็นไงเอาอีกไหม เอาอีกไหม
โอ้ย the fuck เอามาอีกตา